สวัสดีค่ะ หนิง Eri นะคะ วันนี้หนิงมาเที่ยวที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ตรงนี้เรียกว่านิคมอุตสาหกรรมเอ่อนิคมอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่ สาเหตุที่หนิงมาที่นี่ก็เพราะว่าเออหนิงมาเยี่ยมน้องคนหนึ่งเป็นแฟนคลับหนิงนะคะ นั่นก็คือคุณกุ้ง คือคุณกุ้งเนี่ยเขาเป็นแฟนคลับที่ติดต่อหนิงมาตั้งแต่หนิงก่อนทำ YouTube เลยนะคะ หนิงเขียนหนังสือ ตอนนั้นเรามีเดี๋ยวหนิงจะเล่าให้ฟังแล้วกันว่าเรื่องนี้มันมี story ที่มาที่ไปยังไง เอาเป็นว่าตอนเนี้ย คุณกุ้งนะคะเขามาเปิดร้านสเต็กอยู่ที่ปราจีนบุรีก็คือตรงนี้นะคะ เดี๋ยวหนิงจะไปเล่าให้ฟังว่าเพราะอะไรทำไมเขาถึงมาเปิดที่นี่ได้หนิงบอกเลยนะเขาไม่มีญาติพี่น้องในนี้นะคะ มันมี story ที่น่าสนใจมากนะคะ แล้วก็เป็นสเต็กที่อร่อยมากคือคุณเห็นหน้าร้านอาจจะแบบเฮ้ยธรรมดา ชื่อร้านสเต็กตาฝรั่งนะคะ อาจจะแบบธรรมดาแต่หนิงบอกเลยอะข้างในรสชาตินะคะ รสชาติของสเต็กอะไม่ธรรมดากินแล้วแบบว้าวแน่นอนนะคะ เดี๋ยวพาไปดูข้างในดีกว่า Hello Andy, how are you today? I am Eri มาแล้วอันนี้คุณกุ้งสวัสดีค่ะ เชิญเข้ามาเลยค่ะ Hello สวัสดีค่ะ
เซ็กซี่จังเลย
คุณแก๊ส
เซ็กซี่จังเลย
อันนี้ก็จะเป็นสันนอกไทยวากิวนะคะ ชิ้นนี้ก็อยู่ที่ประมาณ แปดร้อยยี่สิบ ส่วนอันนี้เป็นสันนอกออสเตรเลียนะคะ เป็นเนื้อวัวจากออสเตรเลียเลยค่ะ เรานำเข้ามานะคะ ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณหกร้อยกว่าบาทนะคะ ไม่แพงนะคะหนิงว่าไม่แพงเลยถ้าเทียบกับที่ไปกินที่สระบุรี อันนี้เป็นอะไรนะ เป็นเป็น pork chop ก็คือมันก็คือซี่โครงหมูนะคะ คือน่ากินมากร้านนี้แบบไม่ธรรมดานะคะหนิงคิดว่ามันหน้าตามันน่ากินมาก ที่สำคัญคือว่า อันนี้เป็นอาหารที่คุณกุ้งทำเองนะเนื่องจากสามีเป็นชาวต่างชาตินะคะ แล้วก็สามีก็ทำสเต็กอันนี้มา ส่วนอันนี้ก็เป็นสเต็กเนื้อสเต็กเนื้อเนาะอันนี้เป็นเนื้ออะไรนะคะ
เนื้อ
คุณกุ้ง
สันนอกแองกัส
เป็นเนื้อ เป็นเนื้อสันนอก
สันนอกแองกัส
อ๋อสันนอกแองกัสอูหน้าตาน่ากินมาก มื้อนี้หนิงคิดว่าถ้าเกิดคนอื่นจะมาทานเนี่ย ชิ้นนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ คุณกุ้ง
เก้าร้อยห้าสิบ
เก้าร้อยห้าสิบนะคะ แล้วอันนี้ประมาณเท่าไหร่นะคะ
สามร้อยห้าสิบ
ค่ะ อันนี้ก็จะถูกกว่า คือเนื้อเนี่ยชิ้นนี้บอกเลยว่าเป็นแบบพรีเมียมมากเลยนะคะเขามีร้านนี้ก็อยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ย่านนี้ก็จะมีญี่ปุ่นคนที่มาทานเนื้อนี่สเต็กที่นี่จะบอกเลยนะคะว่า ราคาก็ไม่ธรรมดานะ แต่ว่าเป็นของดีจริงๆอ่ะ คือหนิงคิดว่ามันเป็นสเต็กแท้อยู่ปราจีนบุรีแวะมาได้เลยนะ ก็อันนี้คือเจ้าของร้านคุณกุ้งนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
คุณกุ้งเนี่ยค่ะเป็นแฟนคลับหนิงมาหลายปีแล้วเนอะคุณกุ้ง
อ่าจะเข้าหกปีแล้วค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่
โอ้โห
ตั้งแต่ตั้งแต่ท้องอยู่ตั้งแต่ท้องใช่ท้องน้องแอนดี้อยู่ห้าปีเนาะห้าปีกว่า
อ๋อท้องน้องท้องแอนดี้เออ ค่ะ ห้าปีกว่านะตอนนั้นพี่หนิงยังไม่ได้ทำ
ใช่
YouTube เนอะยังไม่ได้ทำช่องใช่
ใช่ยังยังแค่แค่แค่อะไรนะเขียนเรื่องเล่าลง
อืม
Facebook อะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อ อ๋อไล่มาเรื่อยๆทีเนี้ยหนิงอยากให้คุณกุ้งแบบเล่านิดนึงว่าเพราะอะไรทำไมถึงมาเปิดร้านสเต็กที่นี่ฮะมันเกิดเอาแบบคร่าวๆก็ได้อะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ อ่า เอาแบบคร่าวๆเหรอตอนแรกเราไม่ได้ตั้งใจว่าเราจะมาทำอะไรที่เมืองไทย
อืม
เราคิดแค่ว่าเรามาพักร้อนเฉยๆแต่พออยู่ไปอยู่มาแล้วโอเคแฟนอยู่ได้เพราะเขาเป็นคนขี้ร้อน
อืม อืมอืม อ๋อ
อ่าแล้วก็แกปรับสภาพกับอากาศได้
อ๋อ
เราก็เลยคิดว่าจะหาอะไรทำแล้วอยู่ที่สุรินทร์ตอนแรกไปอยู่ที่บ้านเกิดที่สุรินทร์ก็ไม่มีอะไรทำ
เออเออ อืมอ๋อที่สุรินทร์จ้ะ
ค่ะก็ย้ายไปอยู่พัทยาสองเดือนเพื่อหาอะไรทำก็
อ๋อไปเปิดร้านไปเช่าบ้านอยู่ที่นั่นเลยเหรอ
เงียบเหงา เช่าบ้านอยู่ที่นั่นเลยเช่าอพาร์ตเมนต์ใช่
อ่า อ่าฮะอ่า
ติดทะเลเลยแล้วเราก็ตะเวนหาทำเลทุกวัน
เพื่อคิดว่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งในพัทยา
ใช่เพื่อคิดว่าจะทำอะไรสักอย่างแต่ไม่ได้แต่ไม่รู้ว่าเราจะทำอะไร
เอออ่าฮะ
ค่ะตอนแรกว่าจะเปิดร้านนวดอ่ามันก็ร้านนวดแถวเล็กเล็กๆแถวนั้นก็ปิดกันเยอะ
อ๋อ อืมจ้ะ
อ่าผลพวงจากเศรษฐกิจหรืออะไรไม่รู้นักท่องเที่ยวมาไม่พอ
จ้ะ
เราก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเราลองเปิดร้านอาหารแต่ยังไม่ได้เจาะจงว่าจะเปิดร้านจะเป็นสเต็ก
อืม จะเป็นที่นี่ เออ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 อ๋อไม่ได้คิดไม่ได้อยู่ในหัวเลยเออ
ตอนแรกว่าจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอาหารอ่าไม่ได้อยู่ในหัวเลยใช่
เออค่ะ
แล้วทีนี้ก็ ถ้าพูดถึงแถวพัทยาค่าเช่าตึกค่าเซ้งร้านค่าเก้าอี้อะไรแพงแพงมากเดือนหนึ่ง
อ๋อแพงใช่ป่ะอืมค่ะ
เดือนหนึ่งถ้าอย่างถูกก็ประมาณสามสี่หมื่น เราก็ยังไม่ได้ตกลงที่จะทำอะไรโอเคเราจะกลับบ้านที่สุรินทร์แล้วก็
อืมสามสี่หมื่นแล้ว เออ
มันเย็นละ อ่า Google Map พาหลงทางก็เลยมาวนอยู่แถวนี้แถวนี้เรียกว่าอ่านิคมสามศูนย์สี่
เออ อืม สามสิบสี่คือจังหวัดปราจีนบุรีเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะอยู่อำเภอศรีมหาโพธิ์นะคะ
อืมอ๋อศรีมหาโพธิ์นะอืมโอเค
ใช่ เราก็เลยโอเคเช่าโรงแรมนอนแล้วตอนดึกๆประมาณทุ่มหนึ่งเราเดินออกมาหาอะไรกิน
เออเออเออ เออ
เพราะว่าในโรงแรมมันก็มีแค่นั้นอ่ะเนาะ
จ้ะ อืมเดี๋ยวอืม
เราก็เลยโอเคมาหาอะไรกินแล้ว อ่าถนนเส้นหนึ่งติดกับสี่แยกไฟแดงตรงนั้นเขาเรียกอ่าแยกพระพรหม
ใช่ใช่ตรงนี้ป่ะที่พี่หนิงมานะเออเออเออ
ใช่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  มันก็มีร้านญี่ปุ่นบาร์ญี่ปุ่นเยอะแยะแล้วโอ้เมื่อก่อนคนญี่ปุ่นเดินเยอะมาก
เยอะเออ เออก่อนโควิดเนาะก่อนโควิดอืมอืม
ก่อนโควิดค่ะประมาณประมาณเดือนมีนา
จ้ะ
ใช่ตอนนั้นคือญี่ปุ่นเยอะมาก
อืม อื
เราก็เลยคิดว่าเฮ้ย
ม
ถ้าญี่ปุ่นเยอะขนาดนี้ต่างชาติเยอะขนาดนี้
อ๋อจ้ะ
มันต้องมีอะไรให้เราทำ
อ๋อเออจริง
อ่า พอวันต่อมาตอนเช้าไม่เช้าประมาณสิบเอ็ดโมงลงมากินอาหารที่ล็อบบี้โรงแรม
อืม จ้ะ
แฟนก็สั่งสเต็กมา สเต็กเนื้อสันในซึ่งมันเป็นเนื้อที่นุ่มมากแต่ว่าเขาทำมาแล้วเนื้อมันแตกมันจืด
อืม เออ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  เออเออ อ่ะฮะอ่ะฮะอ๋อ
มันไม่อร่อยแล้วมันมันไม่ใช่สเต็กแบบแท้ๆอะแฟนเขาก็เลยโมโหเนาะจ่ายไป
จ้ะ เออ ราคาเท่าไหร่คุณกุ้ง
อ่าเจ็ดประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบถ้าจำไม่ผิดนะ
โอ้ก็เอาเรื่องเนาะเออเออเออ
ใช่ชิ้นหนึ่งซึ่งสันในมันแพงอยู่แล้ว
อ๋อจ้ะ
มันก็ไม่ใช่สเต็กที่แบบว่าอ่าที่เหมือนเหมือน
ไม่อร่อยอ๋อไม่บอกร้านไม่บอกร้านเออ
เออเหมือนที่แก อยากกินอะไรอย่างเงี้ย
อ่าจ้ะ
แล้วเราก็เลยออกมาโอเคหากินสเต็กแถวๆนี้ลองกินดูไม่มีร้านไหนที่เป็นสเต็กแบบเนื้อแท้ๆเลย
อ๋อ เออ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 
มีแต่แบบสเต็กแบบอ่าพูดง่ายๆอ่ะสเต็กแบบถูกๆบ้านเราอะ
เออเออเออโอเค
ราดซอสราดอะไรมาอย่างเงี้ย
อ๋อ
แฟนแกก็เลยบอกว่าโมโหคือทำไมแถวนี้มันหากินไม่ได้เหรอนิคมตั้งใหญ่
เออ เออ
เออแล้วเราจะไปกินที่ไหนแกก็เลยว่าโอเค
อืมค่ะ
ฉันเคยทำงานร้านสเต็กมาก่อนฉันเคยเป็นผู้ช่วยเชฟร้านสเต็กสองปีฉันรู้ว่าเลือกเนื้อยังไงย่างเนื้อยังไงโอเคก็เลย
อ๋อ เออเออ อ๋อโอ้ยความคิดมันเจิดเชียวเดี๋ยวนั้นเลยเนาะ
ใช่แกก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเราเปิดร้านสเต็กกันซึ่งเราเฮ้ยเราไม่ใช่คนแถวนี้ไม่รู้จักใคร
เออ เนาะเออเออเออไม่รู้จักใครคือเหมือนกับหลงทางมา
ใช่ ใช่
หลงทางมามามาปราจีนบุรีแล้วมาพักโรงแรมคืนหนึ่ง
ใช่ค่ะ ใช่
ในขณะที่ยังไม่รู้ว่าจะทำอาชีพอะไรดี
ใช่แล้วเราก็ไม่รู้จักใครแถวนี้แล้วพอแฟนบอกว่าจะเปิดร้านสเต็กเฮ้ย
อืม เออไม่รู้จักใครเลย อืม
จะไปหาที่ตรงไหนหาทำเลยังไง
เออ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 ไม่รู้จักใครเลย
เราไม่รู้จักใครเลย เราก็ตะเวนหาที่เขาติดป้ายค่ะ
อ่า
เซ้งให้เช่า
อ๋อ
เออเราก็เลยแบบ ดูโทรถามหลายที่แล้วแหละแต่ว่าการทำร้านสเต็กอ่ะคือมันต้องเจาะทุบเพื่อต่ออ่าท่อดูดอากาศ
จ้ะ อ๋อจากคุณกุ้ง
ท่อส่งความร้อนอะไรเงี้ยเจ้าของตึกเขาก็ไม่ให้ทำ
ค่ะ อ๋อค่ะอืม
เราก็ตะเวนดูเรื่อยๆสามสี่วัน
อืมอันนี้ซอสอืม
พอมาตรงนี้ตึกนี้ เจ้าของร้านเป็นคนบุรีรัมย์ซึ่งเป็นคน
อ๋อ
บ้านใกล้เรือนเคียงกับเราเนาะ
เออ
พอเราถามว่าจะเปิดร้านสเต็กได้ไหมเขาบอกได้จะทำอะไรทำเลยเพราะตึกเขาว่างอยู่แล้วเขาซื้อทิ้งไว้เฉยๆเป็นตึกใหม่
อืมอืมเหรอ จ้ะ อืมอ่าฮะค่ะ
เราก็เลยแบบโอเค
คุณค่ะอืม
เราก็เลยถามว่าถ้าจะเจาะทุบอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมเขาบอกว่าได้จะทำอะไรทำเลยเราก็เลยเลือกตรงนี้
อืม อืม อ๋อก็เลยมาเปิดร้านนี้นะ
อ๋อ ใช่
อืมนี่คือที่มาที่ไปคือหนิงอยากจะเชิญชวนใครก็ได้นะคะที่อยู่ในจังหวัดปราจีนบุรีหรือจังหวัดใกล้เคียงนะแวะมากินสเต็กนะร้านนี้และชื่อร้านตาฝรั่งตาฝรั่งก็คือหมายถึงสามีของคุณกุ้งอ่ะแบบเหมือนเรียกว่าตาฝรั่งอะไรเงี้ยคือไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรใช่ป่ะ
เปิดร้านตรงนี้ ใช่ ใช่ค่ะ หลานหลานสาวเขาเรียกเพราะว่าแฟนอายุเยอะละหกสิบปีละ
อ๋อ อ๋อเขาเรียกตาฝรั่งตาฝรั่ง
อ่าหลานสาวเขาก็เรียกตาฝรั่งตาฝรั่งก็เลยเป็นที่มาของชื่อ
เออ ชื่อตาฝรั่ง
อ่า
คือคุณกุ้งร้านร้านคุณกุ้งนะคะหมิงบอกเลยนะว่ามีอาจจะบางคนอาจจะคิดว่าราคาสูงเอาตรงๆนะถ้าเกิดพี่หนิงอยู่กรุงเทพนะหนิงก็ไม่มีโอกาสได้กินบ่อยๆนะชิ้นหนึ่งมันเจ็ดแปดร้อยเก้าร้อยนะคะมันก็เหมือนกับสเต็กสระบุรีที่ชิ้นละพันกว่าบาทก็มีเกือบสองพันก็มีแต่หนิงเนี่ยบอกเลยว่าหนิงเป็นคนที่ไม่กินสเต็กเลยไม่ไม่กินเลยอ่ะหรืออาจจะเป็นเพราะว่าพี่หนิงกินแต่สเต็กถูกๆมาตลอดก็เลยไม่มีความรู้สึกว่าสเต็กมันอร่อยนะ
อืม ใช่ใช่บางคนอาจจะไม่รู้ว่าสเต็ก
กินสเต็กร้อยกว่าบาทมาตลอดคุณกุ้ง
อ่าสเต็กแท้ๆอะเป็นยังไง
แล้วก็ไปกินสเต็กไอ้เจ็ดสิบเก้าเก้าเก้าเอาตามที่รู้กันแล้วกันนะกินแล้วก็เราก็มีความรู้สึกก็มันเหมือนหมูย่างหมูปิ้งธรรมดา
เออใช่ อ่าใช่ใช่
แต่บอกอะไรรู้ป่ะคือนี่วันนี้หนิงต้องกินอีกรอบหนึ่งนะเมื่อวานวันเมื่อวานมาเนี่ยกินไปแล้วปรากฏว่าพอหนิงกินสเต็กร้านคุณกุ้งอ่ะมันเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะคะคุณกุ้ง
pork chop ค่ะ หมู pork chop
pork chop เออเป็นหมู pork chop อย่างเงี้ยนะคะเมื่อกี้ได้เห็นหน้าตาแล้วอุ้ยรสชาติมันเหมือนแบบเหมือนเรากินอาหารอยู่เมืองนอกอ่ะเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยนะคะมันก็เลยทำแล้วหนิงกินหมดด้วยหมดทั้งชิ้นซึ่งเมื่อก่อนหนิงจะกินอะไรไม่ค่อยหมดละใครๆก็รู้ดีว่าหนิงกินของเหลือแต่กลับกลายเป็นว่าหนิงกินสเต็กอันเนี้ย pork chop เนี้ยหมดนะแล้วบอกว่าไอ้นี่นะไอ้นี่หนิงก็เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินนะมันฝรั่งมันทอดเขาเรียกว่าอะไรเป็นไฟราย
เป็นฝ่าย
แต่ว่าเป็นฝ่ายของร้านคุณกุ้งนะคะ ชิ้นไม่ใช่เล็กๆนะคะ เป็นชิ้นแบบชิ้นใหญ่แล้วมันเนื้อแน่นมากเลยเนี่ยอร่อยอ่ะคือทุกอย่างอร่อย ต้องบอกว่ารสชาติมันเป็นแบบเหมือนคุณทานของต่างประเทศเลยหนิงไม่รู้สึกเสียดายเลยนะ
อืม
ถ้าเกิดจะต้องกินเนื้อชิ้นละเจ็ดแปดร้อยเก้าร้อยหรือพันหนึ่งถ้าได้รสชาติแบบนี้นะ ก็เลยอยากจะเชิญชวนนะคะ คนที่อยู่ใกล้เคียงนะคะ หรือเอ่อใกล้กับจังหวัดนี้เขาเรียกอะไรคุณกุ้งกบินบุรีเหรอมันใกล้กันใช่ไหม
อ่าไม่ใช่ค่ะแต่ฉะเชิงเทรา
อ๋อฉะเชิงเทราอะไรก็มาทานได้นะคะ
อ่าใช่ค่ะ
หรือใครที่อยู่ในนิคมอุตสาหกรรมนะมีแฟนคลับหนิงหลายคนนะคะแวะมาลองมานะคะ อันนี้ต้องบอกว่าทางเข้าเนี่ยอยู่ที่โรงแรม
โรงแรมวังสำราญ
อ๋อ อันนี้จุดอ่าเดี๋ยวหนิงจะบอกว่ามันอยู่ตรงโรงแรมวังสำราญนะคะ เป็นโรงแรมเก่านะซอยเนี้ยก็มันก็คือนิคมสามศูนย์สี่นะคุณกุ้งนะ
ใช่ค่ะ
หาง่ายอะบอกโรงแรมวังสำราญก็รู้ละบอกก่อนนะคะว่าบางบางท่านอาจมาแล้วอาจจะโต๊ะเต็มนะคะ แล้วคุณอาจจะไม่ได้ทาน คุณจะต้องออเดอร์นะคะ หรือคุณจะต้องแบบ คือ
โทรจองไว้ก่อน
เออโทรจองต้องต้องโทรจองนะ
เพราะร้านค่อนข้างเล็กค่ะ
เห็นราคาขนาดนี้แต่โทรจองนะคะ บางวันคนเต็มแล้วหนิงก็เข้ามาไม่ได้อย่างเมื่อวานเนี่ยนะคะอยู่ๆคนมาเป็นสิบสองโต๊ะเต็มเลยอันนี้สามีของคุณกุ้งนะคะ เดินไปละค่ะ ก็โทรจองได้เดี๋ยวหนิงจะขึ้นเบอร์ไว้ให้นะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะแวะมาทานเนี่ยก็เชิญเลยยินดีนะคะ ก็หนิงดีใจถ้าเกิดว่าใครที่เป็นแฟนคลับหนิงแล้วมาอุดหนุนคุณกุ้งนะคะ คุณกุ้งอยากจะฝากอะไรไหมในในคลิปนี้
อ่าอยากฝากอะไรไหมก็คือถ้าลูกค้าทุกท่านที่ติดตามพี่ Eri นะ
อ่า
แล้วมาอย่างเงี้ยบอกว่านี่ดู YouTube ของพี่ Eri มาโอเคเรามีส่วนลดให้
อ่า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 
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อุ้ยมีโหยี่สิบเลยเหรอโอ้โห
ค่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะถ้าบอกเป็นแฟนคลับพี่เอรี่ดูอะไรนะใช่มาเนี่ยตามมาจากพี่อ่าช่องพี่เอรี่นะอะไรเงี้ยหรือรู้จักเคยอ่านหนังสือพี่เอรี่อย่างเงี้ยค่ะ
เออ โอ้ยขอบคุณเลยล่วงหน้า <laughs> ดูช่อง Eri อ่าจ้ะ โอ้ยดูดิ ใครเป็นแฟนคลับของหนิงนะคุณกุ้งลดให้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์น่ะ
มาเลย ใช่ใครเป็นแฟนคลับของพี่เอรี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เดี๋ยวหนิงขอก่อนปิดท้ายคลิปนี้จะพูดนิดนึงค่ะ คือหนิงรู้จักกับคุณกุ้งมาเนี่ยนานแล้วนะคะ โดยที่คุยกันบ้างไม่ได้คุยกันบ้างแต่คุณกุ้งจะมาหลังไมค์
อืม
ก่อนที่คุณกุ้งจะกลับมาเมืองไทยเนี่ยเขาเคยดูคลิปพี่หนิง หรือว่าหนิงเคยเล่าว่าหนิงไปซื้อของที่เมืองจีนกวางโจวแล้วอยู่มาวันหนึ่งคุณกุ้งก็มาปรึกษาหนิงว่าเขาอยากจะมาเขาอยากจะมาใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยละแต่ไม่รู้จะทำธุรกิจอะไรดีเขามาปรึกษาหนิงนะคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเราก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวเราชวนคุณกุ้งน่ะไปซื้อของที่จีนนะคะ มาขายเปิดร้านอะไรก็ได้ แล้วหนิงก็ไม่คิดว่าเขาจะมาจริง ๆ แต่กลับกลายเป็นว่าวันนี้คุณกุ้งมาแล้วคือจับพลัดจับผลูให้เขามาเปิดร้านสเต็ก เขาก็โอเคนะ เปิดได้ในระยะแรก ๆนะคะเขาก็มาบอกกันหนิงว่าตอนนี้เขามาเมืองไทยแล้วนะ แล้วเขาเปิดร้านสเต็กแล้ว เราก็ตกใจใช่ไหมคะแต่ทีนี้มันมาพีคตรงที่ว่าช่วงโควิดน่ะ คุณกุ้งเขาแบบไม่มีลูกค้าเข้าร้านเนาะ
เออไม่มีลูกค้าเพราะลูกค้าไม่กล้ามานั่งใช่
โอ้ ใช่หนิงเคยดูใน Facebook ร้านเขาคนเยอะมากเลยนะคะจนกระทั่งมาวันหนึ่งคุณกุ้งบอกไม่มีแขกไม่มีลูกค้าทำไงแบบคุณกุ้งเขารู้สึกแย่ fail อะไรเงี้ยเขาก็อยากได้กำลังใจอยากได้พลังบวก เราก็รู้สึกว่าเอ้ยเขายังเขามาเมืองไทยแล้วเขายังนึกถึงเราอย่างเงี้ยและจากวันเนี้ยมันหมดโควิดไปแล้ว แต่ก็ยังมีลูกค้ากลั คือกลับมานะคุณกุ้งนะอืม
กลับมาค่ะลูกค้าเก่าๆเริ่มกลับมาเยอะ
เออคือเราไม่คิดว่าคนคนหนึ่งที่เคยคิดว่าจะมาเมืองไทยแล้วอยากจะให้เรามาช่วยทำหาอะไรให้เขาทำเนี่ยเขามาจริงๆแล้วก็เปิดร้านสเต็กได้นะคะอืมก็ดีใจด้วยขอบคุณมากนะคะคุณกุ้งที่วันนี้
ค่ะขอบคุณ
เลี้ยงหนิงมาสองรอบแล้ววันนี้ก็ไม่เลี้ยงนะคะถ้าใครสนใจก็แวะมาได้นะคะที่ร้านสเต็กตาฝรั่งตามนี้เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อ่า ค่ะสวัสดีค่ะ โอเค